พระอาจารย์เสรีเป็นพระสงฆ์รูปใหม่ที่เพิ่งบวชได้ไม่นานท่านมาจากครอบครัวที่มีฐานะดีมีการศึกษาและชาติกำเนิดสูงกว่าพระรูปอื่นๆในวัด ในขณะที่พระรูปอื่นในวัดมักจะนั่งบนเสื่อหรือพื้นไม้ในศาลาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันพระอาจารย์เสรีกลับนำเก้าอี้ไม้ไผ่สานอย่างดีมานั่งแยกต่างหากเสมอท่านรู้สึกว่ามันสะอาดและเหมาะสมกับฐานะเดิมของท่านมากกว่า หลวงปู่ทองซึ่งเป็นพระผู้อาวุโสที่สุดในวัดและเป็นที่เคารพของคนทั้งหมู่บ้านสังเกตเห็นพฤติกรรมนี้มานานแต่ท่านก็ไม่เคยพูดอะไร วันหนึ่งขณะที่พระทุกรูปมารวมกันที่ศาลาเพื่อรับการแสดงธรรมจากพระอาจารย์ที่มาจากต่างจังหวัดหลวงปู่ทองได้สั่งให้สามเณรนำเก้าอี้ไม้ไผ่สานของพระอาจารย์เสรีไปตั้งไว้ตรงกลางศาลาและท่านเองก็เดินไปนั่งบนเก้าอี้ตัวนั้น พระอาจารย์เสรีรู้สึกประหลาดใจและอับอายเล็กน้อยเพราะตามธรรมเนียมแล้วเก้าอี้ที่ดีที่สุดควรสงวนไว้สำหรับพระผู้มีตำแหน่งหรืออาวุโสสูงสุด เมื่อการแสดงธรรมจบลงหลวงปู่ทองก็ลงจากเก้าอี้แล้วเรียกพระอาจารย์เสรีเข้ามาใกล้ๆท่านเสรีหลวงปู่ทองกล่าวด้วยรอยยิ้มอย่างอ่อนโยนอาตมาขอใช้เก้าอี้ของท่านนั่งสักครู่เพราะอาตมาอยากรู้ว่าเก้าอี้ตัวนี้มันมีอะไรพิเศษกว่าเสื่อผืนอื่นในศาลา พระอาจารย์เสรีรู้สึกละอายใจท่านกราบเรียนว่ากราบขออภัยครับหลวงปู่ที่กระผมถือตัวและคิดว่าเก้าอี้ตัวนี้ดีกว่าที่นั่งของทุกรูปในศาลา หลวงปู่ทองลูบศีรษะของท่านเบาๆเก้าอี้ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย มันก็แค่ไม้ไผ่สานที่ทำหน้าที่รองรับร่างกายของเรา สิ่งที่พิเศษที่อาตมาได้เรียนรู้ในวันนี้คือหลวงปู่ทองกล่าวต่อไม่ว่าร่างกายจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ไผ่ราคาแพงหรือบนพื้นดินที่เย็นเฉียบความสงบที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราละทิ้งความถือตัวถือตนทิฐิและเห็นว่าทุกชีวิตมีความเท่าเทียมกันภายใต้ร่มเงาของพระธรรมเท่านั้น นับจากวันนั้นพระอาจารย์เสรีก็ไม่เคยนำเก้าอี้ส่วนตัวมานั่งอีกเลยท่านนั่งเสมอกับพระรูปอื่นๆบนพื้นไม้ธรรมดาและท่านค้นพบว่าการละทิฐินั้นทำให้จิตใจของท่านเบาสบายและเข้าถึงความสงบได้ง่ายกว่าที่เคย